สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเคซี่ส่งใจไปวังเยี่ยมนะคะ น้องเคซี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่นะคะ ห้วยหวดนะคะ อยู่บ้านพี่หนูนานะคะ พี่หนูนามาจากกรุงเทพพอดีนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ นอนกับพี่หนูนานะคะ พี่หนูนาเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ที่นะคะ เคารพและเมตตาน้องเคซี่นะคะ แล้วน้องเคซี่ก็เหนื่อยมาหลายวันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมากระทบจิตใจในเรื่องต่างๆนะคะ ณ วันนี้ทุกอย่างเรื่องร้ายๆผ่านไปแล้ว มีแต่เรื่องดีๆจะเข้ามานะคะ ด้วยนะคะ ลุงพลป้าแตนนะคะ ให้โอกาสและเมตตานะคะ องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชประสิทธินะคะ ให้ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ ในการไปวังเยี่ยมครั้งแรกของหนูนะคะ อยู่ที่นั่นค่ะ ถ้าจะว่าไปมันก็เป็น 3 วัน 3 คืนนะคะ ยอดซับจากเปิดช่อง YouTube มา 13,000 ซับนะคะ ไปวังเยี่ยม 3 วัน 3 คืน ยอดซับเพิ่มขึ้นนะคะ 7,000 ซับ นั่นก็หมายความว่า <coughs> 7,000 คนติดตามนะคะ ขอให้ยอดซับน้องเคซี่ปังๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จาก 20,000 เป็น 30,000 จาก 30,000 เป็น 40,000 จาก 40,000 เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 นะคะ ก้าวทีละก้าว ก้าวนั้นมั่นคงเสมอนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อะชิว โอ้ นะคะ ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ นะคะ ส่งใจไปวังเยี่ยมนะคะ ลุงป้านะคะ ทุกท่าน FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆ ยูทูบเบอร์นะคะ วันนี้นะคะ นอนพักกายพักใจนะคะ แล้วก็อยู่กับพี่หนูนานะคะ พรุ่งนี้เจอกันวังเยี่ยมนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เมตตานะคะ เมตตาผ้าคลุมไหล่น้องเคซี่ด้วยนะคะ สีครามมีอยู่เจ็ดผืนที่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเคซี่นะคะ สีแก่นขนุนสองผืนนะคะ แล้วก็สีครามหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็ที่สั่งเข้ามานะคะ ปีโป้ ไปกินอะไรลูก เข้าบ้านนะคะ ที่สั่งเข้ามานะคะ ผ้าตอนนี้สีขาวกำลังทอนะคะ คาดว่าจะได้เร็วๆ นี้ เพราะว่านะคะ มีออเดอร์มาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านเลย ส่งใจไปวังเยี่ยมนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากมายที่เข้ามาติดตามน้องเคซี่ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ส่งใจไปวังเยี่ยม นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ปีโป้ ปีโป้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันนะคะ